อันนี้สิมาลองใส่สบู่เด้อค่ะ สบู่ KK แม่หมอลมตีดสิลองเบิ่งค่ะ ว่าสิใส่ดีส่ำใด เห็นเขาบอกว่าใส่ดีดีสิทดลองเบิ่งค่ะเดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะเด้อสิทดลองให้เบิ่ง เริ่มจากแกะสบู่ก่อนบัดนี้ลองใส่เบิ่ง อันนี้ขันทดลองเด่น แล้วเราก็มาใส่น้ำลูบลง แล้วเราก็ทาแขนเฮาเด้อ ทาตรงแขนไป ถูมาตรงแขนนี่ค่ะ ถู ถูลองเบิ่งค่ะเอาหลายๆลูด เอาเบิ่งแล้วก็ ฟอกไป ทิ้งไว้สักประมาณ5 นาทีหรือ6 นาทีจ้ะ นวดนวดทาเบิ่ง นวดนวด ทิ้งไว้สักพัก5 นาทีจ้ะ นี่นะคะเด้อ นวดไป ครึ่งนวดไป เรื่อยๆจนพุ่นละ เบิ่งท่ามันคือแล้วหั่นนะ นวด แล้วบัดที่นี่ก็ล้างออกเด้อค่ะเด้อล้างเบิ่ง ล้างออกเบิ่ง เบิ่งที่นี่ ไอ้นี่เฮาก็มาเทียบแขนเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันสิคือกันบ่ค่ะ เทียบแขนเบิ่งค่ะ เทียบแขนเบิ่งว่าสีอันใดมันสีขาวกว่ากันค่ะ